สวัสดีครับทุกคน เอ่อ เป็นยังไงกันบ้างครับ วันนี้สบายดีกันไหม ส่วนของผมฝนตกนะครับ ใครที่ได้ยินเสียงฝนนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ จากบ้านผมเอง <laughs> ผมพอดีไม่มีที่อัดเสียงนะครับ ก็ต้องขออภัยไปด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราก็จะมีอยู่กับคลิปตัวของตัว เมตานะครับ เป็น tier list ที่ผมจัดขึ้นนะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ถ้าใครเห็นต่างหรือว่าไม่ถูกใจหรือว่าอะไรยังไงก็สามารถบอกกล่าวกันได้นะจ๊ะ จะได้รู้นะว่าเออ คนอื่นคิดยังไงนะครับ อันนี้ list ที่ออกมาเนี่ยคือจากความคิดผมแล้วก็ถามคนในทีมนิดหน่อยประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มฟังกันเลยดีกว่า ว่าทำไมถึงจัดอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมลืมบอกไป ผมอาจจะไม่ได้พูดทุกตัวนะครับ ก็อาจจะพูดแถวแถว tier S แล้วก็ของ ตัวแถว tier C นะครับของแต่ละอันอะไรประมาณนี้ อาจจะไม่ได้พูดทุกตัว แต่ก็น่าจะพูดให้พอเข้าใจ meta นะครับ ว่าแบบเอาตัวไหนไปเล่นดีอะไรประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ เอ ดี ซี เลยดีกว่า ก็เรามาเริ่มที่ไคสานะครับ ตัวไคสาเนี่ยเป็นตัวที่เล่น late game ได้นะครับ จริงๆ ต้นเกมก็เล่นได้เหมือนกัน แต่ว่ามันจะไม่แรงเท่ามิสฟอร์จูนนะครับ แล้วก็จะโดนเอาเปรียบในเรื่องระยะด้วยนะครับ อ่ะ แล้วเห็นไหมฮะ สีเหลืองก็คือเก่งท้ายเกมนะครับ ใครที่เป็นขอบสีเหลือง แล้วก็ตัวมิสฟอร์จูนเนี่ยผมใส่ผิดนะครับ ทุกคนจริงๆต้องเป็นสีน้ำเงินนะครับ ตรงนี้จะเป็นสีฟ้า เออ แต่ผมใส่ผิด โอเค กลับมาที่ไคสะ คือไคสะเนี่ย มันต้องพึ่ง item ครับ คือการตัวไคสะมันมีลักษณะพิเศษคือการพัฒนา skill นะครับ skill หนึ่ง skill สอง skill สามนะครับ ก็คือนั่นแหละมันต้องใช้ item ถ้าเราพัฒนาตัว skill ได้เร็วนะครับ damage ก็จะเยอะขึ้น การเอาตัวรอดก็จะเยอะขึ้นครับ อย่างผมเล่นนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในมอนนะ เป็น เอ ดี ซี ก็คือ เวลาผมเล่นเนี่ย skill หนึ่งไคสาจะเป็นตัวทำ damage ที่เยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ skill สามไคสาถ้าเราได้ วิวัฒนาการมาแล้วนะครับ มันจะทำให้เรารอดใน fight ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัว skill ที่ทำให้เราหายตัวได้นะครับ ในช่วงขณะหนึ่งแล้วเพิ่มความเร็วในการโจมตี ก็ทำให้ตัวไคสาเนี่ยโดดเด่นพอสมควรนะครับ ในการเข้าไปคุกวงในหรือว่าการเข้าไปโดด fight กับตัวหลังนะครับ ก็คือสามารถโดดไป fight ได้นะครับ จริงๆ มันได้เกาะเยอะแล้วบวกว่ามันมันแรงพอสมควรนะครับ ช่วงท้ายเกม ก็ หลักๆก็จะประมาณนี้ตัวไคสาแต่ว่าต้นเกมเนี่ยเราอาจจะโดนรังแกนะครับ ถ้าเรากับ support คุยกันไม่ดีนะครับ หรือเล่นไม่เข้าขากัน หรือว่าอีกฝั่งเล่นเข้าขากันเกินไป แล้วก็หรือไม่ก็เจอกับตัวต้นเกมที่แรงๆครับ ตัวที่แพ้นะ ตัวที่แพ้ส่วนใหญ่นะ ผม ที่เจอก็จะเป็นตัวของเอ มิสฟอร์จูนเนี่ยถ้าเรา แพ้เขานะครับถ้าเราแพ้เขาในเลนเลยนะยังแบบยังไม่ได้ fight ห้าห้าเราแพ้อะอันนี้น่าจะเล่นยากเลยครับเพราะว่ามิสฟอร์จูนจะ snowball หนักมากเพราะว่ามันเป็นตัวที่เก่งต้นเกมมากเลยนะครับเราก็แค่ต้องพยายามรักษา position พยายามไม่ fight ถ้าคิดว่าแพ้ก็คือไม่ fight นะครับแค่นั้นเองแล้วก็รอของเรามาสักสองชิ้นสามชิ้นนะฮะ เราก็จะชนะ fight ได้อย่างง่ายดาย มิสฟอร์จูน damage ไม่ไม่ไม่จัดเท่าเราครับในช่วงหลังเกม ถ้าของเท่ากันนะ แล้วก็ตัวดาเวนอีกตัวหนึ่งต้นเกมต้องระวังไว้ครับดาเวนนี่เป็น เอ ดี ซี ที่ผมบอกเลยว่าแรงตอนนี้น่าจะแรงที่สุดแล้วมั้ง คือถ้าคุณเจอคนที่เล่นดาเวนช่ำๆนะครับต้นเกมคุณเนี่ยนรกชัดๆผมบอกเลย <laughs> ก็คือมันแรงมากนะครับไม่ว่าใครจะเจอก็ตามแต่ผมก็ยังให้มันเป็น tier A อยู่ดีเพราะว่ามันต้องใช้ความสามารถในการเล่นพอสมควรนะครับมันก็เลยยังเป็นแค่ tier A นะครับเพราะว่า damage มันมาจาก skill ขวานเออมันนั่นแหละมันต้องเก็บขวานด้วยไงแล้วใครที่ไม่มีสมาธิโฟกัสในการเก็บหรือว่า หวงเก็บเกินไปนะครับก็จะทำให้ตายได้เอาง่ายๆเลยนะครับมันก็เลยอยู่แค่ tier A ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวไคสะเรามาที่มิฟอร์จูนมิฟอร์จูนไม่มีอะไรมากเลยมิฟอร์จูนเป็นตัวที่เก่งต้นเกมครับแต่เพราะว่าผมลืมใส่สีฟ้าให้ตรงกรอบแค่นั้นเอง <laughs> คือตัวมิฟอร์จูนเนี่ยมันสามารถกดดันเลนได้อย่างดีเลยนะครับในเลนเนี่ยมันคือมันเก่งมากอะคือ skill หนึ่งมันเราสามารถชิ่งแล้วโดดอีกฝั่งแล้วติด critical ได้ด้วยครับ skill หนึ่งมันแรงมากเลยนะครับหายไปเป็นหลอดอะ <laughs> ถ้าไม่ใช่แท้งไม่ได้ออกของแท้งคือหายเป็นหลอดแต่ก็อีกนะครับคือตัวมันสามารถโดนแก้ได้โดยการ เออไม่ยืนหลัง creep ครับพยายามยืนข้างๆ creep โดยที่ไม่ให้ติดเกินไปนะครับไม่เพราะว่าตัวมิฟอร์จูนนะครับ skill หนึ่งมันจะเป็นรูปกรวย รัศมีมันเป็นรูปกรวยนะครับ เราก็แค่ต้องยืนในมุมที่ไม่อยู่ในรัศมีนั้นครับ หรือไม่ยืนหลัง creep นั่นแหละมันจะทำให้เราลด ภาระที่เลือดเราต้องรับนะครับเวลาโดน damage ประมาณนี้นะครับแต่ว่านั่นแหละสุดท้ายนะสุดท้ายมิฟอร์จูนก็เป็นตัวที่เร่ง damage ต้นเกมได้ค่อนข้างดีครับทั้งตัว skill หนึ่ง ulti อะไรก็ตามนะครับช่วงแบบว่า ช่วงประมาณห้านาทีสิบนาทีแรกนี่คือถ้ามันได้ไหลก็คือยาวฮะยาว อ่าประมาณนี้แล้วก็อ่าอาจจะมีใครสงสัยนะครับมาที่ tier A ก็คือตัววารัสตัววารัสเนี่ย ที่ผมให้มาอยู่ tier A นะครับมันไม่ใช่เป็นสายกายภาพนะ คือวารัสที่ผมให้มาอยู่ tier A เพราะว่าผมเล่นเวท คือเป็นสาย เอ พี ล้วนนะครับ ไอ้วารัสสาย เอ พี ล้วนเนี่ยผมจะบอกจุดเด่นมาให้ก็คือเผื่อใครไม่รู้นะคือมัน รีด damage ได้ไวมากครับผมให้ประมาณ สามถึงสี่ วินะครับสามารถเก็บตัวที่แบบไม่ต้องบางอ่ะ คือเก็บตัวแบบเลื่อยกลางๆ พวก fighter ไม่ใช่ tank นะฮะ fighter อ่ะได้เลยนะครับ ภายในชุดเดียว คือสมมุติถ้าคุณออกเวทแล้วคุณ ulti ใช่ไหมแล้วให้ stack ตัว passive เอ้ย stack skill สองฮะ มันครบปุ๊บ แล้วยิง skill ใส่ตุ้มให้มันระเบิดนะครับ หายนะครับ ผมบอกเลยการันตีผมเล่นมาหลายตาแล้วครับ หลายสิบตา คือระหว่างเทียบวารัสเวทกับกายภาพนะครับ ผมว่าวารัสเวทเหมาะเหมาะมากกว่านะครับ ในตอนนี้ก็คือมันจะทำ damage คือมันสามารถเอาตัวรอดได้ตัวเองครับ สมมติคุณโดนตัวล้วงใช่ไหมคุณ ulti ให้โดนปึ้ม แล้วก็ burst ปึ้ม ตายเลยนะครับ ตายเลยไม่ทำอะไรไม่ได้นะฮะผมบอกเลยใครที่เข้ามาล้วงผมคือ ตายห่าหมด <laughs> โอเค แล้วก็จิงนะครับ เป็นตัวสามัญประจำบ้านผมบอกเลย อันนี้ก็เป็น main ของผมนะครับ ตัวหนึ่งก็คือมันเล่นง่ายนะครับ เล่นเข้าใจไม่ยาก แล้วก็สิ่งที่ยากก็คืออย่างเดียวสำหรับมันนะครับ ก็คือทำยังไงให้ไม่วิ่งลึกเกินไปครับ ตัว passive มันนะครับ Get Excite เวลาฆ่าได้หรือว่าทำลายป้อมได้หรือว่าได้ assist นะครับ มันจะวิ่งเร็วนะครับ ตีเร็ว ก็นี่คือข้อควรระวังครับ อย่าวิ่งลึกเกินไป แค่นั้นเอง นอกนั้นเป็นตัวที่ kite เพลินมากครับ บอกเลย kite เพลินมาก เล่นง่ายด้วย สามารถนำไปเล่นได้นะครับ ตัวนี้ อ่ะ เราจะข้ามไปเลยนะ ตัว tier B tier C นี่ผมจะไม่ค่อยจะไม่อยากพูดถึงเลย เพราะว่าอ่ะพูดหน่อยละกัน อย่างแอสนะครับ มันมันเป็นตัวที่ kite โหดครับ คือมันถ้ามันได้ฟรีใน fight อะมันโหดมาก แต่ว่ามันเป็นแชมเปี้ยนขาตายครับ แล้วมันบางมากเลยครับ อ่ะ นี่คือหลักๆเลย แล้วมันไม่สามารถเล่นเวทแบบวารัสได้ครับ คือวารัสกับวารัสกับแอสเนี่ยคล้ายๆกันเลยนะ แต่ติดตรงที่ว่าผมเอาวารัสไปเวทไง แล้วมันสามารถ burst damage หายได้เลยอะไรอย่างเงี้ย มันเลยแบบว่านั่นแหละ ผมเลยให้วารัสอยู่ tier A ทิซาน่าครับ ดีครับ คือมันมันครบมันครบเครื่องอะแต่มันสู้แชมเปี้ยน meta นี้ไม่ได้ แค่นั้นเอง แค่นั้นเองจริงๆ แต่ก็ไม่ได้อยู่ B อยู่ดี <laughs> ผมให้ไม่ได้จริงๆ โอเค แล้วก็มาที่ตัวของเวนนะครับ เวนผมให้เป็นตัวชอชิงเฉพาะทางนะครับ ตามความชำนาญของผู้เล่น คือใครที่ไม่ได้ชำนาญมันจริงๆนะครับ แล้วหยิบมาเล่นเนี่ย ผมบอกเลยนะครับว่าอย่า มันจะทำให้ทีมลำบากครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ต้องใช้ประสบการณ์ในการเล่นสูงมาก คือเล็กอย่างนะครับ ไม่ว่าจะประสบการณ์เล่นสูงแค่ไหนนะครับ ถ้าคุณเจอคนที่เล่นเก่งเหมือนกัน แล้วเขาหยิบ เอ ดี ที่มันติด meta หรือว่าตอนนั้นมันโหดมากนะครับ มาเจอกันอ่ะ คุณก็มีสิทธิ์ที่จะแพ้สูงกว่าดีนะครับ คือถ้าไม่จำเป็นจริงๆ หยิบเวนมา ก็ไม่ไม่ต้องหยิบนะครับ หยิบตัวอื่นดีกว่า แต่ว่าถ้าหยิบเวนมาให้มองว่าเอามา สู้กับพวกทีมอีกฝั่งที่แบบ fighter เยอะๆ หรือว่าแบบมีแท้งสองตัวอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ก็มันก็ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ดีนะจริงๆอ่ะ ผมว่าเอาตัวอื่นมาก็น่าจะดีกว่า แต่ก็แล้วแต่ฮะ อาจจะมีคนชอบ ก็เวลาจะหยิบก็ใช้วิจารณญาณดีๆนะครับ ว่าตัวเองชำนาญพอหรือยัง มันจำเป็นต้องหยิบไหม ประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอเค เรามาจบตัวของ เอ ดี ซี นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อด้วย Support กันเลย เรามาอยู่ที่ Support นะครับ Support เนี่ยผมไม่ใส่เก่งต้นเกมหรือเก่งท้ายเกมไว้ก็เพราะว่ามันเก่งของมันอยู่แล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้จะใส่ต้นเกมท้ายเกมไว้ทำไมนะฮะ เอ่อ และอีกอย่างนะครับ อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะ แต่ก็น่าจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงแหละ เพราะว่าผมเจอประจำนะครับ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะ ก็คือตัวแรกนะครับ Support ที เอส ก็คือจะมีลูลูนะฮะ ลูลูเนี่ยผมบอกเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะโดน nerf มามันก็ยังไอ้นี่อยู่ดีนะครับ เก่งอยู่ดี เพราะว่ามันโดน nerf ตัวเรื่อง mana นะครับ แล้วก็ระยะเวลาของ ulti ก็ถือว่ามันก็สมเหตุสมผลนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วตาม meta ตอนนี้คือตัวมันค่อนข้างที่จะอรรถประโยชน์นะครับ ก็คือมีเกาะ มีความเร็ว มีเสกฝั่งตรงข้าม มีการยื้อชีวิตให้เพื่อน มี slow นะฮะ มันค่อนข้างที่จะครบเครื่องนะครับ แล้วตัวมันทำมาทำให้เพื่อนตายยากขึ้นนะครับ แล้วทำให้ assassin ฝั่งทำให้ assassin ฝั่งเนี่ยมันแบบว่ากำหมัดนะครับกำหมัดกำหมัดบอกเลยนะครับ สามารถโดนสวนได้ง่ายดายนะครับ เวลาอีกฝั่งมี sup เป็นลูลูนะฮะ เรามั่นใจว่าจะฆ่าเขาได้ อึอะอึอะเข้าไปลูลูปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ulti โพง ไม่ตายเราตายเองครับผม <laughs> หรือแบบโดดเข้าไปโดนเสกกระลอกแพะตายนะครับ ก็นั่นแหละฮะ มันทำให้ลูลูเป็นตัว sup ที่ผมให้ tier S นะตอนนี้นะครับ อ่ะ เรามาตัวต่อไปเดี๋ยวจะไม่พูดเยอะ support เพราะผมไม่ได้เล่น ตำแหน่งหลังจากนี้ที่ผมจะไม่พูดเยอะเพราะผมไม่ค่อยได้เล่นนะฮะ ก็ตัวของบรอมนะครับ บรอมเนี่ยเป็น support ที่เหมือนคล้ายๆกับลูลูเลยครับ แล้วมันเป็นตัวยืนให้ได้ด้วยนะครับ มันเป็น support อรรถประโยชน์ก็คือสามารถกัน carry ได้ สามารถยืนแบบ cover ได้เลย แล้วก็สามารถเอ่อ ซี ซี ฝั่งตรงข้ามได้ด้วย และสามารถเคาน์เตอร์ด้วย ulti ได้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถใช้โล่นะฮะยกขึ้นมาเพื่อที่จะกัน damage ที่จะเข้าไปสู่กองหลังได้ด้วยนะครับทำให้ตัวมันค่อนข้างที่จะเป็นตัวเคาน์เตอร์ที่ดีนะครับ จริงๆจริงๆ แต่ก็แนะนำนะครับ ถ้าเป็นไปได้ไม่ควรที่จะ ulti เปิดนะครับสำหรับบอมมาทำให้อัตราการสำเร็จน้อยลงนะครับในความรู้สึกผมนะเท่าที่เล่นมานะครับ เวลา sup เป็นบอม ใครที่รอเคาน์เตอร์เนี่ย ulti มันค่อนข้างที่จะดีครับดีกว่า โอเค เรามาตัวที่ต่อไปนะครับอลิสตาอลิสตานะครับเป็นแชมเปี้ยนที่บอกเลยว่าถ้าคุณเล่นไม่ชำนาญมันก็จะผีเข้าผีออกนะครับ อาจจะโดนทีมด่า fuck ด่าพ่อด่าแม่ได้นะครับ ก็เพราะว่า ตัวของมันเนี่ย skill ไอชนนะครับ skill ชน skill สองนะครับ ถ้าคุณกะไม่ดีนะครับ คุณจะกด skill หนึ่งไม่ทัน แล้วมันจะดีดฝั่งตรงข้ามออกนะครับทำให้เราไม่ได้ kill บ้างอะไรบ้าง ช่วยอีกฝั่งบ้างนะครับ life saver นะครับ ผมบอกเลย เป็นได้ทั้ง life saver ของทีมเราและ life saver ของทีมเขานะครับ ประเสริฐจริงๆ สมแล้วที่เป็น sup <laughs> ก็นี่แหละฮะ คือวัวเนี่ยมันสามารถเปิด fight ได้นะครับ counter fight ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็สามารถที่จะเป็นตัวยืนให้ได้นานนะครับ ผมขออืมผมขอผมขอเดาว่ามันเป็นตัวที่ยืนได้นานที่สุดแล้วกันสำหรับตัวที่เป็นตัวยืนเลยนะแบบรับ damage เลยอะ่ะเพราะว่ามี ulti ของมันครับ ulti มันเนี่ยจะลดลด damage นะครับเป็นเปอร์เซ็นต์ไปเลยนะครับ ซึ่งมันเยอะมากแล้วก็นานพอสมควรนะครับ เจ็ดแปด วิอ่ะมันโหเจ็ดวิอ่ะมันแบบ เจ็ดวินะคุณเจ็ดวินะคุณ เออ มันนานมากเลยนะครับ เป็นตัวยืนใครที่เผลอไปยืนยิงวัวตอนกด ulti นะ เอ ดี ตัวไหนนะ โอ้โห หยาบครับ ผมบอกเลยเสีย damage มากๆ ผมเป็นหนึ่งในนั้นครับ <laughs> โอเค เรามาต่อที่ tier A หน่อยดีกว่า เอ่อ ตัวของนามิ แล้วก็โซน่า แล้วก็ จันน่านะครับ คือสามตัวนี้ผมให้มองมันแบบว่า คล้ายๆ คล้ายๆ tier S เลย แต่ drop ลงมานิดเดียว drop ลงมานิดเดียวจริงๆ ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่ เพราะมันก็มีทั้ง ซี ซี มี heal มีเกาะ แทบจะไม่ต่างเลยนะครับ จริงๆนะจริงๆ แต่ก็นั่นแหละ เดี๋ยว tier S มันจะล้นเกิน ก็เลยเอาลงมา <laughs> อ่ะ ถ้างั้นก็เราต้องมาพูดถึง tier C กับ tier B หน่อยแล้วกัน คือ tier C กับ tier B เนี่ย มันค่อนข้างที่จะ ผมพูดถึง tier C แล้วกัน tier C อ่ะโซลกะนะครับ มันตัว heal เป็นตัวที่ช่วยให้ทีมมีชีวิตรอดได้ก็จริงนะครับ แต่ว่าถ้าคุณเจออีกฝั่งที่เขาตัดสินใจออกตัดเลือดเลยนะครับ ไอเทมตัดเลือดก่อนเลย ชิ้นหนึ่งไอเทมตัดเลือดเล็กๆ ชิ้นหนึ่งพันกว่าบาทอย่างเงี้ยพันหนึ่งคุณทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ มันเป็นอะไรที่บัดซบนะครับ จริงๆนะ จริงๆผมบอกเลย สมมุติว่าผมเล่น เอ ดี แล้วผมเจอ sup อีกฝั่งเป็นโซโลกะ ผมเอาตัดเลือดมาเลย ผมยอม ผมยอมแบบเอาตัดเลือดมาเลย ซื้อตัดเลือดก่อน คือแล้วทุกอย่างง่าย ทุกอย่างง่ายไปหมด ผมบอกเลย มันเป็นตัวที่โดนตัดความสามารถได้ง่ายนะครับ ผมเลยให้มันอยู่ tier C แล้วกันนะ โอเคไหมโอเคไหม ถ้าใครไม่ถูกใจก็ขออภัยด้วยนะจ๊ะ ก็ส่วน tier B เนี่ยก็ธรรมดาครับ ทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะฮะ มัน มันก็ดีครับ แต่มันก็ไม่ได้ดีเท่ากับตัว tier ทั้งบนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อที่ mid lane นะครับ ในส่วนของ mid lane นะครับ mid lane เนี่ยก็ ที เอส ก็จะมีโอเลนาออเรนโซแล้วก็เคนเนนนะครับ ก็จริงๆแล้วตัวอื่นก็อาจจะขึ้นเป็น tier S นะสำหรับใครหลายๆคนนะครับ แต่ของผมจัดประมาณนี้ เพราะว่าในใจผมให้เท่านี้นะฮะ ก็คือเราพูดถึงตัวแรกเลยดีกว่าโอเรนานะครับโอเรนาเนี่ยเป็นแชมเปี้ยนที่ผมบอกเลยนะครับว่าเราไม่สามารถเดินเดินดุ่มๆเข้าไปเอาได้นะครับ เราอาจจะโดนสวนตายได้นะครับในช่วงท้ายเกม คือแล้วเวลา fight นะครับถ้าเรายึกยักนิดหน่อยนะครับ เราสามารถโดนโอเรนา poke ตายได้นะครับ ยังไม่รู้ตัวเลยแหละ คุณอาจจะแบบเฮ้ยแล้วก็ตายเลยนะครับ ก็นี่คือความโหดร้ายของโอเรนานะครับ เพราะว่าตัวของเขาเนี่ยเอกลักษณ์ก็คือลูกบอลนะครับ ลูกบอลที่จะสามารถทำ damage ระยะไกลได้นะครับ โดยที่ตัวเขายังเคลื่อนไหวได้ด้วยนะครับ ก็เป็นอะไรที่ร้ายแรงนะครับ และก็แรงด้วยนะฮะ ต้องระวังไว้ให้ดีเลย และเขาสามารถมี ซี ซี ด้วยไง เขาสามารถแบบ set fight ให้ทีมได้ด้วยนะครับทำให้ตัวเขาเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวพอสมควร อ่ะ หลักๆก็จะประมาณนี้นะสำหรับตัวโอเลนาเพราะว่าแล้วมันเป็นตัวที่ต้องการของนะครับ ก็จะเก่งช่วงท้ายเกมอะไรประมาณนี้ โอเคออเรนโซนะครับออเรนโซเป็นตัวแชมเปี้ยนที่ต้องรักษาระยะห่างนะครับ แต่ข้อดีของมันนะครับก็คือมี ซี ซี วงกว้างนะครับ คือ ซี ซี วงกว้างนี่ผมหมายถึง skill หนึ่งนะครับ ถ้าคุณเล่นดีๆนะครับ แล้วก็เลี้ยงมาให้เป็นนะครับ จังหวะที่เขา fight ห้าห้า หรือว่า fight อะไรเล็กๆอย่างเงี้ย แล้วเลี้ยงมาบอลใหญ่ๆนะครับ สามารถ ซี ซี เป็นหมู่คณะได้นะครับ ยืนงงแบบยืนงงมันแบบทั่วหน้านะครับ ก็เป็นตัวที่สามารถเข้า fight ได้ดีตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ gank ได้ดีด้วยนะครับ สามารถแบบ gank บน gank ล่างได้ภายในระยะเวลาอันสั้นนะครับ ด้วย skill สามของเขานั่นเอง แล้วก็เป็นตัวที่ไม่ต้องเข้าไปชิดมากนะครับ เราสามารถใช้ดาวที่วงโคจรอยู่รอบตัวได้นะครับ ในการทำ damage และก็แรงด้วย หมายถึง ulti ด้วยนะครับ ในเป็นการผลักอีกฝั่งออกไป เพื่อรักษาระยะห่างไปอีกนะครับ เป็นตัวที่รักษาระยะห่างได้ดีนะครับ โอเค ตัวของ mid lane เนี่ยเราต้องพูดถึง tier A หน่อย เพราะว่ามันมีเยอะนะครับ tier A เนี่ยครับ มันค่อนข้างที่จะใช้คำว่าเก่งนะครับ แต่ว่านั่นแหละช่วงนี้ก็ผมจัดให้มันอยู่แค่ tier A แล้วกัน เพราะว่ามันก็ไม่ได้ไม่ได้ขนาด tier S นะครับ คือมันมี ซี ซี ด้วยไง ไอ้สามตัวบนที่เป็น tier S นะครับ มันมี ซี ซี ด้วยผมบอกเลยนะครับสำหรับเกมเกมนี้นะครับ เกม MOBA นะครับ LOL เนี่ย มันสำคัญมากเลยนะครับ ซี ซี team fight นะครับ เกมนี้เราเล่น ห้าห้า นะครับ เราไม่ได้เล่นแบบ หนึ่งหนึ่ง สองสอง อะไรกันนะครับ เราเล่น ห้าห้า นะครับ การมี ซี ซี เป็นหมู่คณะหรือว่าอะไรพวกนี้จะทำให้เราควบคุมสถานการณ์ได้ดีนะครับ และสามารถแก้เกมได้ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับทำให้มันขึ้นมาเป็น tier S สำหรับผมนะครับ สามตัวนี้เพราะมันมี ซี ซี หมดเลย โอเค ส่วนไอตัวข้างล่างเนี่ยก็ ซี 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 ก็มีครับ แต่ว่ามันก็โดน nerf โดนอะไรไปบ้างนะครับ ก็เลยโอเคตามนั้น อ่าเนวไมก็ยังอยู่ A อยู่นะครับ ก็ถือว่าเก่ง โอเค แล้วเรามาดู tier C นะครับ tier C ทำไมผมถึงให้โม่ tier C ผมเกลียดมันเหรอครับ ใช่ครับ ผมเกลียดมัน เอ่อ คือ โม่นะครับสำหรับผมนะใน mid lane เนี่ยครับไม่ควรเอามายืนเพราะว่าตัว skill ของมันนะครับมันไม่เหมือนกันใน พี ซี นะครับ คือเห็ดเนี่ยผมว่าสำคัญเลยถ้าตัว poison นะครับตัวพิษมันอะติดตามตัวไปด้วยนะครับไม่ใช่อยู่ที่พื้นนะผมว่ามันอาจจะดีกว่านี้แต่ว่าตามปกติแล้วอะโม่ในเลนกลางนะครับสามารถโดน gank ได้บ่อย แล้วตัวมันไม่ได้มี skill ที่เอาตัวรอดได้ขนาดนั้นนะครับในความรู้สึกผมนะคือ ผมให้มันไปอยู่ top ดีกว่าแบบสันโดษสันโดษเลยแล้วแบบ fight fight หนึ่งหนึ่งแน่ๆส่วนใหญ่อะแบบนั้นนะครับมันจะได้เปรียบกว่านะครับ โอเคผมเลยให้มันอยู่ tier C นะโอเคไหมทุกคนที่เป็น main โม่อย่าโกรธผม ไม่ใช่โม่สิ เอ้ยโม่ดิถูกแล้วผมชอบเรียกเอ่อทีโม่กับอามูมูสับกัน <laughs> โอเค tier B ก็เล่นได้ครับเล่นได้มันเป็นตัว burst damage เป็นตัว poke damage ที่ไวครับก็ถือว่าเล่นได้พอเล่นได้อยู่แล้วก็มาที่ตัวชอชิงนะครับในเลนกลางก็จะเป็นยาสุโอะกับฟิตครับเป็นตัวที่ต้องใช้ทักษะในการเล่นนะครับ คือถ้าทักษะในการเล่นประสบการณ์สูงนะครับจะทำให้ได้เปรียบในเลนอย่างมากเลยนะครับจริงๆรวมถึงเซตด้วยนะแต่ว่าเซตในความรู้สึกผมมันค่อนข้างที่จะ เป็นตัวแชมเปี้ยนที่ หนึ่งหนึ่ง มากกว่าคือฟิตมันยังพอป่วน fight ทั้ง fight ได้นะครับแต่เซตมันอาจจะแบบแค่หนึ่งตัวสองตัวอะไรอย่างนี้ ก็เลยให้มันอยู่ A ไปช่างมันช่างช่างมันช่างมัน <laughs> โอเคก็ mid ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็เรามาที่ top เลยดีกว่า โอเคเรามาที่ top lane นะครับ top lane เอ่ออากาลิเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากเลยนะครับแล้วก็เป็นตัวที่เก่งไวด้วยนะครับคือมันสามารถกดดันฝั่งตรงข้ามได้ดีนะครับในผู้เล่นที่มีประสบการณ์มากๆเนี่ยผมรู้สึกว่าใครที่เจออากาลิมากประสบการณ์นะครับ top lane นี่คือยับครับยับยุยี่บอกเลยจริงๆนะจริงๆนะอ่ะสมมุติว่าคุณเอา ตัวน่ะ tier S ด้วยกันทั้งคู่นะฮะโอลาฟกับ กากัสไป top lane นะครับไปเจอกับอาคารินี่คือ ยับนะครับยับตลอดผมบอกเลย ก็คือ แปดตาไอ้เล่นสิบตาอย่างเงี้ย แพ้แปด <laughs> เจออากาลีนะจริงแพ้แปดคือโอลาฟนี่หนักเลยคือต้องพยายามอย่าสู้นะครับหนึ่งหนึ่งพยายามไปสู้ใน fight อะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ยังแรงอยู่ดีนะครับตัวอากาลิมันเป็นตัวที่แบบ ulti ลูดแล้วฟืดแล้วสามารถทำอีกฝั่งแบบวูบได้เลยนะครับผมเลยให้มันอยู่ tier S ในตำแหน่ง top นั่นเองโอเคแล้วเราสมมุติตอนนี้เราตัดอากาลิออกไปเลยนะแล้วเรามองกากัสกับโอลาฟนะครับโอลาฟเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะสามารถกด แชมเปี้ยน top lane ด้วยกันได้ดีมากเลยนะครับ ผมกล้าเอาหัวเป็นประกันเลยจริงๆว่ามันเป็นตัวที่กด top lane ด้วยกันอย่างยอดเยี่ยมนะครับสำหรับคนที่ เล่นเป็นและใจนิ่งพอนะครับคุณห้ามวอกแวกนะครับแล้วคุณต้องทำทุกอย่างให้โดนนะครับอย่างเช่นปาขวานเป็นต้นแวบหนึ่งคุณสามารถฆ่าได้เลยครับจริงๆ ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ คือคุณสามารถฆ่าเลย หรือถ้าฆ่าไม่ได้ก็ต้องกดดันเขาแฟดอะไรสักอย่างแน่นอนครับ นั่นแล้วก็สไตล์การเล่นโอลาฟเนี่ยมันจะต้องแบบดุดันหน่อยเนาะโอเคไหมเราเล่นติดๆไม่ได้นะครับบางทีเราต้องแบบเดือดนะครับเพราะบางทีเลือดเลือดนิดเดียวเนี่ยเราสามารถชนะอีกฝั่งได้นะครับที่เลือดแบบเยอะกว่าเราประมาณนี้นะครับตัวโอลาฟอารมณ์เลยให้มันอยู่ tier S นะครับถ้าไม่เจออากาลีนี่ก็คือมันแทบจะชนะเลนตลอดนะครับอ่ะกากัสกากัสเนี่ย ผม จัดว่ามันเป็นตัว top lane ที่ดีนะครับ เพราะว่ามัน มันสามารถยืนได้ด้วยตัวเองนะครับและสามารถเอาตัวรอดได้แล้วก็ เอ่อแรงด้วย และใน fight ก็สามารถทำ damage เป็นวงกว้างได้ด้วยนะครับก็เป็นตัวที่มีประโยชน์พอสมควรแล้วยืน top อะครับมันไม่เหมือนยืนกลางมันคนละความรู้สึกกันนะครับแล้วมันคนละหน้าที่กันคือยืน top เนี่ยผมว่าเอาแค่เลนตัวเองให้ให้รอดก่อนนะครับแล้วก็ใน fight มันจะมีประโยชน์เองประมาณนั้นนะครับก็ส่วนพวก เคนเนน เอ่อดาเลียส เอ่ออะไรพวกเนี้ย ผมให้มันอยู่ tier A เพราะว่าในเลนนะครับมันค่อนข้างที่จะแพ้ตัวข้างบน เนี่ยแพ้นะครับแพ้หมดเลยนะฮะ <laughs> ไอ้พวกตัวข้างล่างเนี่ยเจอตัวสามตัวบนนี่คือแพ้นะครับในความรู้สึกผมนะมันมันมันแบบมันแพ้ทางกันอยู่นะครับผมเลยให้มันอยู่ tier ล่างลงมาโอเคส่วนตัวชอชิงนะครับยาสุโอะ คุณสามารถเล่นโหดมากได้นะครับก็ถ้าคุณโหดมันก็โหดอะโอ้จริงๆ คือมันเป็นแชมเปี้ยนที่ใช้ความสามารถเนาะส่วนบุคคลก็ฟิโอล่าก็เช่นกันนะครับเหมือนกันนักดาบทั้งคู่นะฮะแล้วก็ทีโม่นะฮะทีโม่เนี่ยเออที่ผมให้มันอยู่เฉพาะทางนะครับ ตามความสามารถเนาะก็คือ คือตัว top lane นะครับมันหนึ่งหนึ่งกันแล้ว มันจะทำ damage จากการตีกายภาพเป็นส่วนใหญ่นะครับ skill หนึ่งนะครับหรือว่า skill ทำให้ตาบอดเนี่ยค่อนข้างที่จะส่งผลอย่างมากนะครับในการ fight กันแค่หนึ่งหนึ่งนะย้ำว่าหนึ่งหนึ่งนะจ๊ะทุกคน <laughs> ผมก็เลยยอมยอมให้นะครับไม่ให้มันอยู่ C นะครับก็แล้วแต่สถานการณ์แต่สุดท้ายนะครับพอเข้ามาใน fight มันก็เท่านั้นแหละครับทีโม เท่านั้นจริงๆครับเป็นแค่ไอ้ปุยตัวหนึ่งเท่านั้นจริงๆ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาต่อที่ป่าดีกว่าครับป่านะครับตำแหน่ง jungle เป็นตำแหน่งที่ ทำให้ทุกคนเนี่ยหัวเสียมานัดต่อนัดแล้วนะครับอะไรอะไรก็โทษป่าใช่ไหมครับแต่ก็นะครับป่าคนไหนที่ไม่รัก Objective นะครับออกไปนะครับออกไปผมผมก็ไม่รักคุณเหมือนกันนะครับผมใครที่บอกว่าเฮ้ยจะรีบไปกันมังกรทำไมวะ โธ่ตายกันหมดเลย ฟาร์มอยู่เนี่ยเห็นไหมอะไรเงี้ยคุณเลิกคบนะครับเลิกคบเลิกเล่นกับเขาซะ <laughs> เพราะว่า Objective อย่างมังกรนะครับเป็น Objective ถาวรนะครับคุณคือการที่ทิ้งมันไปง่ายๆเนี่ยมันต้องผ่านการตัดสินใจที่ยอมรับกันได้แล้วนะครับว่าควรทิ้งจริงๆมันคุ้มนะครับมันคุ้มมากสำหรับเอ่อ passive ของมังกรแต่ละตัวนะครับอ่าตัวของมังกรดินอาจจะอ่ะยอมตัดใจได้มังกรดินผมเรียงลำดับให้นะ ตามที่ความรู้สึกผมนะผมยอมตัดใจได้มากที่สุดคือมังกรดินรองลงมาคือมังกรน้ำรองลงมา คือมังกรลม แล้วก็มังกรไฟที่ผมแทบจะไม่ยอมเลย เป็นไปไม่ได้เลยที่ผมจะยอมให้อีกฝั่งเอามังกรไปได้ง่ายๆ อย่างนั้นก็ต้องลองเสี่ยงดูนะครับ Take a risk นะครับ จริงๆ คือมันเป็นอะไรที่ รุนแรงนะผมบอกเลย ยิ่งสมมุติว่าเป็นเอลเดอร์นะครับ ตัวสุดท้าย เอลเดอร์มังกรไฟ ถามหน่อยคุณจะสู้ยังไง สมมติถ้าอีกฝั่งเก็บมังกรสี่ตัวเลย แล้วตัวสุดท้ายเป็นเอลเดอร์ไฟอ่ะ โอ้โห ตีทีเดียวขนาด support ยัง สมมติสมมติถ้า support ตีเราอย่างเงี้ย เรายังร้องไห้อ่ะ ผมบอกเลย คือมันเกิน มันเกินนะครับ ก็ใครที่ไม่รัก ไม่รักออเจก็ออกไปนะครับ ออกไปจากตี้เราเลย <laughs> โอเค เรามาเข้าสาระกันดีกว่า บ่นไปเยอะ ก็ที่ผมให้ Y เป็น S นะครับ เพราะว่าตัวมันเล่นง่ายครับ มันเป็นแชมเปี้ยนป่าที่เล่นง่าย แล้วเป็นตัวที่เป้าหมายชัดเจนนะครับ คือสามารถเข้าไปล้วงได้ คือแบบฟิวพุ่งชนเข้าไปได้เลยนะครับ ก็เล่นไม่ยากนะครับ ถ้าใน snowball ก็ไหลยาวเหมือนกัน แรง นั่นแหละฮะ มันเลยอยู่ tier S นะครับ ส่วนมู่นะครับ มู่เนี่ยเป็นตัวที่ invade คือเป็นตัวที่ invade invade objective ใหญ่ๆได้ดีนะครับ อย่างเช่นบารอน มังกร อะไรเงี้ย เพราะว่า ซี ซี มันค่อนข้างกว้างครับ และถ้าเล่นเวทมันจะแรงมากเลยนะครับ ก็เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้มันได้อยู่ tier S นะครับ แล้วเอ่อตัว tier A เป็นยังไง ตัว tier A เนี่ย คือสมมุติถ้าคุณ เห็นโอลาฟไหมครับ ผมขอแนะนำเลยว่าถ้าคุณเล่นแล้วเจอ ซี ซี เยอะๆนะครับจากฝั่งตรงข้าม คุณสามารถหยิบโอลาฟมาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นป่าหรือ top ก็คือคุณหยิบมาเลย แล้วก็เล่นเป็นตำแหน่งป่าหรือ top ก็แล้วแต่คุณนะครับ มันช่วยได้เยอะนะครับใน teamfight เวลาเพื่อนโดน ซี ซี แล้วยังยังเหลือเราที่ทำ damage อยู่นะครับ มันช่วยได้เยอะพอสมควรนะ แต่ก็แล้วแต่ความถนัดนะครับ ก็ลองเลือกๆเอา ก็ส่วนตัวที่เหลือนะครับ อย่างเช่นมังกร วูคอง อีฟลิน อะไรพวกนี้ก็เก่งครับ เก่งตามภาษามัน ส่วน tier B เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ยังไงดีอะ ตัวมันไม่ได้ขนาดนั้นนะครับณตอนนี้นะครับ ก็เลยให้แค่อยู่ tier B ส่วน tier C เนี่ยอย่าพูดกับผม อย่าพูดกับผม คือถ้าไม่ใช่ทีมผมเล่นเองผมไม่ให้เล่นนะครับ ผมรู้สึกว่าอย่าเล่นดีกว่า เล่นตัวอื่นไหมเออเปลี่ยนจากอืม เปลี่ยนจากยีเป็นอย่างอื่นไหมเป็นเป็นเป็น Y ไหมแชมเปี้ยนฟรีเหมือนกัน Y ไหมเพื่อนทีเดแมอย่างเงี้ยเออเปลี่ยนเป็น Y ไหม <laughs> คือผมไม่ได้แบบไอ้นี่นะ แต่คือตัวละครมันค่อนข้างที่จะเปล่าประโยชน์ใน teamfight นะครับ ในความรู้สึกผมอ่ะ จริงๆจริงๆเอ่อก็ถ้ามันไม่ถูกใจก็ขอโทษด้วยนะครับ โอเค เรามาที่เฉพาะทาง จริงๆแล้วอ่ะผมอยากให้ลีซินไปอยู่ tier A นะครับ หรือ tier S แต่ผมให้มันไม่ได้ เพราะว่าใน meta เนี้ยมันต้องใช้ความสามารถสูงและยิ่ง rank สูงนะครับ ผมรู้สึกว่าถ้าไม่ช่ำจริงๆอ่ะ ไม่ work นะครับสำหรับตัวลีซินนะครับ ก็เลยให้อยู่เฉพาะทางคือถ้าคนที่มีความสามารถสูงมาเล่นนะครับ มากประสบการณ์เนี่ย มันจะสามารถ snowball ได้ง่ายๆมากเลยนะครับ ในช่วงต้นเกม โอเค เราจบแล้ว ก็ เราพูดซะยาวเลยนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าคลิปนี้จะแค่ สิบ นาทีนะฮะ ไม่ใช่ยาวมาก และไม่สามารถตัดได้ด้วยนะครับ ก็ ใครที่ฟังถึงนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์หรือว่าชอบนะครับ ก็สามารถ กดติดตาม แล้วก็กดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ แล้วก็สามารถมาดู stream กันที่ เอ่อ เพจแฟนเพจนะครับ Facebook ได้นะครับ Mori-chan นะครับ ก็ฝากผมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับ ยังไงก็เจอกันโอกาสหน้านะครับ มีความคิดเห็นอะไรยังไงก็ พิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้นะจ๊ะ หรือว่ามีข้อผิดพลาด มีข้อมูลอะไรอยากแชร์ อยากให้ปรับปรุงก็บอกกันได้นะ ขอบคุณมากครับทุกคน เจอกันโอกาสหน้า บ๊ายบาย